จ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่โบแรงอย่างเหมือนเดิมแล้วพี่น้องค่ะ มาเสื่อนกระลังพี่น้องค่ะ มาซื้อกระลัง สิไปเก็บของของปูพี่น้องค่ะ ยามมาว่างเขาก็มาเก็บเจละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องค่ะ มันจังบ่ได้ฝ่าวได้ฟังนะ <coughs> อืมเก็บของ
I don't know.
เก็บของที่
I don't know.
บ้าน
I don't know.
ไม่ใช่มันอะไรป่ะ
I don't know.
สั้น ไปจ้าถึงบ้านปู่แล้วนะคะ ไป หอดบ้านปู่แล้วพี่น้องค่ะ วิ่งนะ กำลังเก็บได้สองลังแล้วพี่น้องค่ะนี่แหละ เก็บลง ลังหมดเลยนะคะพวกเนี้ย เนาะค่ะ ของใส่ของสวย ไม่นี่คือกัน เก็บลงหมดเลยนะคะเนี่ย อันได้เป็นเอาไว้เป็นเต้าไว้เก่าไว้อันได้เป็นตา เอาไป บริจาคของมือสองก็ไปพี่น้องค่ะ จ้าไปหากินข้าวเที่ยงก่อนนะคะพี่น้องค่ะใกล้สิบ่ายสามแล้วพี่น้อง มันก็อันเก็บอันของ ตอนก็บ่แล้วดอกได้สี่ สี่ลังพี่น้อง สี่ลังสี่กล่องเอากลับมานำเอาใส่รถมานำพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมากินกินข้าวซะก่อนแล้วก็จังไปหาปู่แล้วก็สิกลับบ้านพี่น้องค่ะ วันนี้กินอะไรไม่รู้นะคะพิซซ่ากิบบับเป็นไงล่ะพี่น้องค่ะพิซซ่ากิบบับ อาจารย์มากินพิซซ่านะคะนี่แหละอาหารกลางวันเรา พิซซ่านะคะ ซ้ายหอยกับกิบบับนะคะ มาจ้ามาทานข้าวด้วยกันนะคะ สี่กล่องพี่น้องกล่องหนึ่งอยู่อันในรถนี่ละ เจ้ากลับบ้าน อันนี้ก็กระเป๋าให้ปู่พี่น้องค่ะ กระเป๋าเอามาให้ปู่กระเป๋าเสื้อผ้าท่าน เสื้อผ้า เราจะไปหาปู่นะคะ เป็นไปไหน ซิ
Det är så svårt.
ฟีรัม
Det är så svårt, eller?
กำลังขึ้นไปหาคุณปู่นะคะพี่น้องค่ะ
Jag är rädd.